นะครับก็สวัสดีนะครับพบกับผมเช่นเคยนะฮะกับแอดมินบิวนะครับที่นี่ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับคัดคุณภาพเกรด A Premium นะครับนะ บนถนนเอกชัยนะครับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองมหาชัยสมุทรสาครนะครับและอยู่ติดกับห้างแมคโครนะครับนะ เป็นฮะป้ายเห็นชัดเจนนะครับนะกับวันนี้นะครับผมมา พามาดูรถเข้าใหม่นะครับของเรานะครับเป็น Mitsubishi Mirage นะครับนะ สีแบบว่า อ๋อไม่ค่อยเห็นนะครับสีนี้นะครับนะ บอกเลยว่าเป็นสี Limited นะครับนะ และเป็นตัวรุ่นท็อปด้วยนะครับฟังก์ชันออปชั่นเต็มคันกันเลยนะครับกับรถคันนี้นะครับนะ เราดูรอบๆกันสักนิดนึงนะครับระหว่างรอคนดูเข้ามานะครับนะ ตัวรถนะครับ60% ละกันนะครับนะก็เป็นสีแดงนะครับ สวยๆนะครับออกเข้มๆนะฮะแล้วก็ ด้านบนนะฮะครึ่งบนก็จะเป็นสีดำเงาๆนะครับนะรุ่นคันนี้ชื่อรุ่นว่า Limited Black Roof นะครับนะ Black Roof Black ที่แปลว่าดำนะครับแล้วก็ Roof หลังคานะครับนะ นะฮะ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรารอกันแป๊บหนึ่งนะครับนะ สวัสดีนะครับสี่ผู้ชมนะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับนะมีใครได้โบนัสกันกี่เดือนบ้างฮะนะ ใครที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับมีผมเป็นเพื่อนนะครับผมก็ไม่มีโบนัสเหมือนกันนะ ไม่ต้องร้องไห้นะครับนะ นะฮะ ก็ ปีใหม่นะครับช่วงนี้ก็ฝุ่น PM ค่อนข้างเยอะนะครับนะก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโควิดก็แล้วนะฮะก็ต้องมาเจอฝุ่น PM อีกนะครับนะ แล้วก็สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ ดูแลเนื้อตัว เราให้ดีนะครับสุขภาพให้แข็งแรงนะครับนะ จะได้ไปเที่ยวเนาะปีใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่านอนป่วยอยู่บ้านนะฮะไม่ดีนะ นะครับกับคันนี้นะฮะ ก็โอเคนะฮะวันนี้ผมมา บอกราคาพิเศษนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับนะเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับนะ บอกเลยนะครับว่าในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับ ขอแค่คุณแจ้งนะครับนะว่า ดูผ่านไลฟ์สดนี้นะครับ จองนะครับนะ ใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าทักข้อความมาจองหรือว่าโทรหา ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมจะมาแจ้งนะครับนะ เพราะไม่การเสียเวลานะครับเรามาดูรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับก็เบื้องต้นผมให้ดูราคากันก่อนละกันนะฮะอันนี้คือราคาก่อนโปรโมชั่นนะครับที่ผมมาแจ้ง ก็คือรถคันนี้นะครับ Mitsubishi Mirage นะครับนะปี 2018 นะครับกับราคาขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับนะตอนนี้ลำดับที่ 2 เป็นบริษัทเราคิงคองบิ๊กคาร์นะครับรอการ แจ้งโอนต่ออยู่นะครับสำหรับผู้ที่มาซื้อรถกับเรานะครับนะอ่ะทีนี้เรามาดูรถกันนะครับ ตัวรถนะครับเป็นสีแดงเดิมนะครับจากโรงงานนะครับนะสีแดงแบบนี้นะฮะ เราดูเม็ดสีกันใกล้ๆนะครับนะ สวยงามนะครับนะรถยังไม่มีการทำสีใดๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับรถอายุแค่2ปีเท่านั้นเองนะครับนะ อ่ะ ด้านไฟนะครับด้านหน้านะครับที่ให้มานะฮะก็เป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะครับ มีลูกแก้วกลมๆแบบนี้นะครับเป็น มีตั้งแต่รุ่น GLS ขึ้นไปนะครับนะถึงจะมีนะฮะแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัวเริ่มต้นไม่ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟ daylight นะครับตรงนี้นะฮะเหมือนเครื่องหมายไนกี้นะครับหรือว่าเครื่องหมายถูกนะครับ หัวกลับลงมาเวลาเราเปิดไฟนะครับสวยมากเลยนะครับเป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับมีอีกนะครับนะตรงนี้นะฮะก็เป็นลักษณะไฟ daylight เหมือนกันนะครับนะ สวยงามนะครับเวลาวิ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะครับแล้วก็ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับส่วนกันชนหน้านะครับมีการตัดด้วยโครเมียมนะครับ โครเมียมตัดดำตัดแดงคือสีเนี้ยดูแบบ เข้มๆนะครับนะ ดูดีมีสไตล์นะครับสีดำแดงนะฮะ บ่งบอกเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับนะสำหรับโทนสีนี้นะครับ เป็นคน เข้มๆนะครับนะ อ่ะถัดมานะครับกระจกนะครับของตัวรถนะฮะ กระจกข้างนะครับเป็นสีดำนะครับนะแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับนะ นี่นะฮะพอตัดจากตรงช่วงเสาเอขึ้นไปนะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับแบบนี้เลยนะฮะไปจนบริเวณหลังคารถนะครับนะ แล้วก็ตรงนี้มีการเล่นลวดลายนะครับนิดหน่อยนะครับนะสไตล์คล้ายๆกับ มินิคูเปอร์แล้วกันนะครับนะสวยงามนะครับอ่ะเรามาดูล้อกันบ้างนะฮะ คันนี้เป็นรุ่น limited นะครับนะล้อก็ limited ตามนะครับเป็นสีดำเงานะครับนะ กับลักษณะก้านสวยๆแบบนี้นะครับ นะฮะมากับยางนะครับขนาด185นะครับ55ขอบ15นะครับนะ ก็สวยๆนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับอ่ะ ทีนี้เราไปดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างมีสเกิร์ตด้านข้างด้วยนะครับลักษณะเป็นคล้ายๆยางนะครับนะ นี่นะฮะ แล้วก็มือจับประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับนะ แล้วก็มีปุ่มนะครับ keyless นะครับนะกดปุ๊บประตูเปิดนะฮะสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องมาคอยกดกุญแจให้วุ่นวายนะครับนะ ถัดมานะครับบริเวณด้านท้ายนะครับนะ เป็นลักษณะไฟ LED นะครับนะเป็นเห็นไหมฮะเป็นลักษณะกลมๆนะครับ สว่างมากนะครับนะ สวยงามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสะท้อนนะครับคล้ายๆตัวผลึกของเพชรนะครับนะสวยงามนะฮะ บริเวณด้านท้ายนะครับนะมือจับเป็นโครเมียมเช่นกันนะครับแล้วก็ปุ่มนะครับเอาไว้กดล็อกนะครับนะเปิดท้ายนะครับ แล้วก็โลโก้ Mirage ชัดเจนนะครับนะ มีเส้นสายนะครับบริเวณตรงนี้นะครับนะ เป็นโครเมียมนะครับโดยปกติจะไม่มีนะครับมองใกล้ๆอาจจะดูแปลกๆเดี๋ยวผมถอยหลังนิดนึงแล้วกันนะฮะจะได้ดูสวยงามนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็มีไฟทับทิมนะครับเอาไว้สะท้อนนะครับเวลากลางคืนนะฮะ นี่นะครับเป็นมุมมองกว้างนะครับนะ เป็นไงฮะเหมือนมีเขาเรียกอะไรอะตัดเส้นแล้วกันนะฮะตีเส้นนะฮะก็ดูสวยงามขึ้นมานะครับ บริเวณด้านบนนะครับก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับนะรูปทรงสวยงามนะครับเข้ากับตัวรถนะครับมองเผินๆอาจจะมองดูยากนะครับมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่า เป็นสีดำ เงานะครับก็จะกลมกลืนไปกับตัวรถนะครับนะ การดีไซน์ก็สวยงามนะครับนะเส้นสายนะฮะนี่นะครับ ไปฮะกับการดีไซน์ ของ Mirage นะครับนะรุ่น Limited นะครับรุ่นนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ บอกเลยว่าใครได้เป็นเจ้าของนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับกับรถ พิเศษรุ่นนี้นะครับนะสวัสดีนะครับคุณ ทิติพันธ์นะครับสวัสดีนะครับคุณตั้มนะครับแล้วก็สวัสดีคุณอาทิตย์นะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับนะ ที่เข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับนะ เรามาดูกันต่อนะครับนะสำหรับด้านในนะฮะ นะตัวบานประตูนะครับลักษณะสวยนะครับแบบนี้เลยนะฮะ บานประตูไม่มีการบิดผิดรูปจากเดิมนะครับนะ น็อตทุกอย่างนะครับปกตินะฮะไม่มีการไขนะครับนะนี่นะฮะสีแต้มเมจิกยังอยู่ครบนะฮะ มีที่ไหนไลฟ์จ่อให้ขนาดนี้บ้างนะครับนะ มีแต่ผมเนี่ยนะครับใช่ไหม อ่ะนี่นะฮะตัว บานเปิดประตูนะครับนะสีโครเมียมเช่นกันนะฮะแล้วก็แผงข้างนะครับ ตัว กระจกข้างปรับเป็นระบบไฟฟ้านะครับนะแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นดำเงาเหมือนกันนะครับดูหรูหราไฮโซนะฮะ scuff plate นะครับนะก็เป็นเขียนว่า For Mirage นะครับนะเงาเงาแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ด้านข้างประตูนะครับนะน็อตนะครับไม่มีการแกะไขนะครับนะสติ๊กเกอร์อยู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบ support ต่างๆนะครับนะการลื่นไถลนะครับแล้วก็ ปรับกระจกข้างไฟฟ้าเช่นกันนะครับนะ ปุ่มสตาร์ทนะครับรถคันนี้สตาร์ทโดยการกดปุ่มสตาร์ทนะครับนะอันนี้ก็จะเป็น กุญแจของเขานะครับกุญแจรีโมทนะครับนะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับด้านบนหลังคานะครับจะเป็นสีครีมนะครับนะออกขาวขาวครีมครีมนะครับ สวยงามนะครับแล้วก็บริเวณ ช่วงครึ่งล่างลงมานะครับก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะครับเบาะที่ให้มานะครับเป็นเบาะผ้านะครับตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับนะ แล้วก็มีการตัดลวดลายนะครับบริเวณตรงกลางของเบาะนะครับนะสีออก แดงๆนะครับนะดำแดงตัดกันนะครับ ก็ดูเก๋ไก๋สวยงามอีกแบบนะฮะ ทีนี้เรามาดูพวงมาลัยกันบ้างนะครับรถคันนี้นะครับมากับพวงมาลัยลักษณะเป็นแบบ multifunction นะครับนะ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะครับมีการเย็บด้วยด้ายแดงนะครับให้ความรู้สึกดูสปอร์ตนะครับ ถัดมานะครับมีปุ่ม support นะครับทางด้านซ้ายมือนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการ ปรับนะครับสำหรับชุดวิทยุเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มสายขอโทษครับเพิ่มเสียงนะครับนะ ลดเสียงนะครับแล้วก็ขยับไปฟังก์ชันอื่นๆนะครับหรือแม้ว่าจะการรองรับนะครับในส่วนของ โทรศัพท์นะครับรับสายวางสายนะฮะก็สะดวกสบายเช่นกันนะครับนะ ตัวพวงมาลัยก็ตัดดำเงานะครับมีโครเมียมหน่อยๆนะฮะนะสวยงามนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับการรีวิว คร่าวๆแค่นี้ก็น่าซื้อแล้วใช่ไหมครับนะแต่ยังไม่พอนะฮะเราต้องรีวิวให้หมดทั้งคันนะครับ เพื่อที่จะ เหลือแต่ลูกค้านะครับที่สนใจมาดูคันจริงเฉยๆนะครับ ส่วนอย่างอื่นผมว่า อธิบายให้หมดตั้งแต่วันนี้แล้วครับนะ จะได้ตัดสินใจได้เลยนะครับว่า สนใจควรซื้อหรือไม่นะฮะนะ เรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะฮะเป็นไฟ LED นะครับมองเห็นชัดเจนนะครับนะก็วิ่งกันอยู่ที่ 96,000 นะครับนะสำหรับรถคันนี้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนบริเวณคอนโซลกลางนะครับนะ ก็จะเป็นสีเป็น Piano Black นะครับก็คือดำเงาๆเช่นกันนะครับนะ แล้วก็มีในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอ DVD นะฮะระบบทัชสกรีนนะครับ เป็นของค่าย Mitsubishi Motor เช่นกันนะฮะนะนี่นะครับ นะรองรับบลูทูธนะฮะมีกระพริบปิ๊บปิ๊บรอการเชื่อมต่ออยู่นะครับนะก็สะดวกสบายนะครับนะกดทัชสกรีนนะฮะ นี่นะฮะติ๊บติ๊บติ๊บนะฮะ อ๋อเป็นไงฮะ ใช้งานง่ายนะครับนะ นี่นะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็มีปุ่มพอร์ตนะครับเอาไว้เสียบนะฮะช่อง USB นะฮะ นะหรือว่า AUX นะครับนะ อ่ะถัดไปนะครับก็เป็นระบบเครื่องปรับอากาศนะครับนะก็จะเป็นลักษณะแมนนวลนะครับหมุนนะฮะใช้งานสะดวกสบายง่ายนะครับนี่ ถัดลงมานะครับช่วงกลางก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็วางแก้วนะครับนะ ตรงนี้ก็จะมี power outlet นะครับ ให้1ช่องนะครับจะเอาไว้ชาร์จแบตก็ได้นะครับหรือว่าเสียบต่อกล้องหน้าก็ได้นะครับแล้วแต่ การนำไปใช้ของผู้ใช้นะครับ ถัดมานะครับนะก็บริเวณเกียร์นะครับนะรถคันนี้เป็นเกียร์ลักษณะ CVT นะฮะแบบขั้นบันไดนะครับนะ ก็สวยๆงามๆเหมือนกันนะครับหัวเกียร์เป็นลักษณะหนังนะครับ เย็บด้วยด้ายนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นดำเงานะครับตัวอักษรเห็นกันชัดเจนนะครับสวยๆนะฮะ นะแล้วก็ด้านความปลอดภัยนะครับก็มีถุงลมนิรภัยนะฮะ มาให้นะครับคู่หน้านะครับนะ เพิ่มความมั่นใจนะครับเวลาขับขี่นะฮะนะ นะฮะ ก็มีเอกสารนะครับนะสมุดนะครับ ถัดมานะครับบริเวณเพดานด้านบนนะครับนะก็ ที่บังแดดนะครับลักษณะกระจกนะครับเป็นแบบพับขึ้นลงแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับนะ นี่นะฮะ แล้วก็ไฟเพดานนะครับขนาดกระทัดรัดน่ารักน่ารักนะครับนะนี่นะฮะ นะครับ สวยงามนะครับนะ อ่ะเราไปดู ห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับนะว่ารถคันนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันนะครับ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับนะก็ตัวประตูนะฮะก็สวยงามเหมือนกันนะครับนะ เบาะนะครับ ดูนะฮะนะเบาะก็สวยงามเช่นกันนะครับนะสภาพดีนะครับนะ เป็นไงฮะ บอกเลยว่าแจ่มนะครับสำหรับรถคันนี้ ทีนี้ก็ด้านท้ายนะครับเราก็มาเปิดดูกันนะครับนะก็ ลักษณะนะครับ ด้วยรถนะครับเป็นรถอีโคคาร์ไซส์เล็กนะครับนะปริมาณการ ช่องเก็บสัมภาระนะครับก็ประมาณ1ข้อศอกนะครับนะก็วางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ก็น่าจะได้สัก2ใบนะครับนะถ้าหากไปกันแค่2คนนะครับเราสามารถพับเบาะนะครับ ลงไปด้านล่างนะครับนะแล้วเราก็วางของได้เพิ่มเติมนะครับนะ ทีนี้ช่องเก็บของนะครับนะในส่วนนี้ก็ นี่นะฮะเปิดขึ้นมานะครับก็ใส่ของได้อีกนะครับด้านล่าง แล้วก็ข้างล่างสุดเลยนะครับก็จะมีในส่วนของ ปึ๊บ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 นี่นะครับเป็นในส่วนของยางอะไหล่นะครับนะ ครบกันนะครับ ด้านท้ายนะครับดูกันนิดนึงนะครับนะก็น็อตนะครับไม่มีการไขนะครับนะ นี่นะฮะสมบูรณ์ดีนะครับ ฝาท้ายนะครับนะ สวยงามนะครับไม่มีบิดผิดรูปนะครับไม่มี ลักษณะที่มาว่าจะมีการเกิดอุบัติเหตุชนหรือเฉี่ยวอะไรให้ดู ผิดรูปไปจากเดิมนะครับ บริเวณรอยต่อนะครับนะน้องน็อตนะครับนะจากโรงงานนะครับเดิมๆนะครับนะสำหรับรถคันนี้นะครับ จัดว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงห้องเครื่องกันบ้างนะครับนะของรถคันนี้นะครับแต่ก่อนจะไปดูฝากระโปรงห้องเครื่องผมก็ ขอพักนะฮะดูในไลฟ์นิดนึงนะครับนะมีใคร เข้ามาใหม่พูดคุยอะไรกับผมบ้างนะครับนะก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีน้องก้าวนะครับนะสวัสดีครับ ช่างกระบี่มือหนึ่งของคิงคองบิ๊กคาร์เรานะฮะนะ แล้วก็คุณ ปูเป้หรือเปล่าครับใช่ไหมฮะถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับสวัสดีนะครับคุณเท่เท่นะครับนะสวัสดีครับและสวัสดีคุณสง่ากำเนิดงามด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากๆนะฮะนะ เรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของฝากระโปรงหน้ารถคันนี้นะครับนะและเครื่องยนต์นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะ ผมขอ เคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะเรียบร้อยครับนะ เรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับกับรถคันนี้นะครับนะ รถคันนี้นะครับมากับเครื่องยนต์เบนซินนะครับลักษณะเป็น3สูบนะครับนะเป็นรถอีโคคาร์นะครับก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับนะเพราะว่ารถ3สูบกินน้ำมันน้อยกว่านะครับและด้วยซีซีของเขานะครับนะก็อยู่ที่ 1,200 ซีซีเท่านั้นเองนะครับนะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับนะ เรามาดูกันต่อนะครับบริเวณภายในนะครับดูนะครับนะน็อตนะครับ ไม่มีการไขนะครับสี mark นะครับจากโรงงานนะครับแต้มสีเมจิกนะครับไม่ว่าจะสี ฟ้าสีเขียวสีชมพูสีแดงอะไรนะครับอยู่กันครบๆเลยนะฮะนะ ไม่ได้มีในส่วนใดให้ขุ่นข้องหมองใจนะครับ ถัดมานะครับบริเวณคันหน้านะครับก็สวยสมบูรณ์เดิมนะครับนะไม่มี การชนนะฮะ มาแน่นอนนะครับเรารับประกันนะครับนะนี่นะฮะสมบูรณ์ดีนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีการไขนะครับนะ เดิมๆโรงงานนะครับ ฝาสวยๆนะครับ ไม่มีบิดผิดรูปใดๆนะครับนะมีแต่ฝุ่นเกาะนะครับเหลือแค่ เราทำความสะอาดให้นะฮะก่อนออกรถบอกเลยว่าแจ่มว้าวแน่นอนนะครับนะไม่ต้องห่วงนะฮะนะ อ่ะ เรามาดูราคากันดีกว่านะครับนะสำหรับรถคันนี้นะครับกับราคาพิเศษนะครับที่ผมบอกว่า เฉพาะไลฟ์นี้นะครับนะ ก็รถคันนี้นะครับนะ เดิมทีนะครับหน้าร้านนะครับเราขายกันอยู่นะฮะที่ 359,000 บาทนะครับย้ำนะครับว่า 359,000 บาทนะครับ แต่ EV Direct นะครับ ถ้าคุณตัดสินใจภายในไลฟ์นี้นะครับนะ ผมให้ ไม่เกินพรุ่งนี้ละกันนะครับถ้าตัดสินใจจองนะฮะ ลดไปเลยนะครับ 20,000 บาทนะครับนะลดไปเลยนะฮะ 20,000 บาทนะครับ จากเดิมนะครับนะถ้าเรายึดจากราคาเก่าราคาเดิมนะครับหน้าป้ายนะครับถ้าลูกค้าผ่อนไปในเรท ฟรีดาวนะครับผ่อนในเรทฟรีดาว6ปีนะครับนะถ้างวดจะอยู่ที่ 7,000 กับ 30 บาทนะครับนะกับรถปี 2018 สวยๆคันนี้นะครับนะ 7,030 บาทนะครับ 6 ปีนะครับในเรทฟรีดาวนะครับนะ แต่ถ้าตัดสินใจนะครับจองกับผมนะครับในไลฟ์สดนี้นะครับนะ ลดไปเลยนะครับ 20,000 บาทนะครับ คุณลูกค้าซื้อคันนี้นะครับย้ำนะครับว่าปี 18 นะครับรุ่น GLS Limited นะครับดำแดงนะครับนะ เอาไปเลยฮะราคา 339,000 บาทนะครับ ผ่อน 7,030 บาทเลยฮะไม่ต้องครับ ราคานี้นะครับคุณเหลือผ่อนเพียงงวดละนะฮะ 6,640 บาทเท่านั้นเองนะครับประหยัดไปถึงประมาณ 400 บาทเลยทีเดียวนะครับนะ 400 บาทนะครับก็ไม่น้อยนะฮะ10 งวดก็ 4,000 แล้วนะครับนะเอาตังค์ 4,000 ไปกินขนมดีกว่าดีไหมฮะนะ นะครับ เป็นไงกันบ้างครับมีใครถูกใจกันบ้างไหมฮะสำหรับรถคันนี้นะครับนะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อนะครับ ตามหมายเลขนะฮะก็คือ1นะครับเบอร์ผมเองนะครับแอดมินบิวนะครับนะเบอร์098นะครับ282 2435นะครับ098 282 2435นะครับ หรือว่าจะโทรสอบถามสายตรงถึงเฮียผมเองนะครับนะก็ เฮียเอกนะครับนะ098 426 7797นะครับนะก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะสะดวกรับสายนะครับถ้าหากไม่รับ ทางเราก็จะโทรกลับหาคุณลูกค้านะครับนะแน่นอนนะฮะนะ ก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับสวยๆแบบนี้ปี 2018 นะครับนะ สีก็ว่าหายากแล้วนะครับสภาพดีๆแบบนี้ ผมบอกเลยว่าไม่รู้จะหาที่ไหนอีกนะครับนะ ก็ฝากเขาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ คิงคองบิ๊กคาร์นะครับเราจำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับนะอยู่ที่ย่านสมุทรสาครนะครับถนนเอกชัยนะครับนะต่างจังหวัด นะครับเราก็ ไปส่งให้ได้นะครับนะเรารับจองออนไลน์นะครับทั่วประเทศไทยนะครับนะ เราเคยไปส่งมาหลายที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับเหนือสุดนะฮะ หรือภาคตะวันออกตะวันตกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกาญจนบุรีนะครับราชบุรีนะครับหรือว่า จะเป็นจังหวัดตราดนะครับหรือว่าในโซนของภาคใต้นะครับเราก็มี เคยไปส่งมาเหมือนกันนะครับนะสำหรับรถของ King Kong Big Car ของเรานะครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ ขอแค่ว่าคุณลูกค้านะครับเครดิตดีนะฮะมีรายได้เป็น2เท่าของค่างวดนะครับ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับขอแค่ว่าตรวจสอบได้นะครับนะทางธนาคารก็ ยินดีที่จะปล่อยเงินกู้ให้คุณลูกค้าซื้อรถกับเรานะครับนะ หรือใครมีข้อสงสัยใดๆก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะเรายินดี ให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับนะ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage นะครับหลังคาดำคันนี้นะฮะนะกับ ลำตัวสีแดงแบบนี้นะฮะนะ ไว้พบกันใหม่วัน พฤหัสนะครับจะเป็นรถอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอดูผมละกันนะฮะว่าจะเอาคันไหนมาไลฟ์ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับอ้อและสุดท้ายนะฮะพรุ่งนี้ทาง King Kong Big Car เรา หยุดพักผ่อน1วันนะครับนะ ก็เจอกันอีกทีนะครับวันที่17นะครับ มีอะไรติดขัดเร่งด่วนฉุกเฉินก็โทรติดต่อกันได้นะครับนะเรา พร้อมรับสายนะครับนะ ก็โอเคนะฮะถึงเวลาอันสมควรแล้ว ขอฝากกันไว้เท่านี้นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับไว้พบกันใหม่วันพฤหัสครับสวัสดีครับ